เทวดาเจ้าข้าถ้าจะอ่อนละวนเราสองคนผจญมาเชิญอะไรจะ
เจอไหมวะ ไม่เจอเลยพี่ แม้แต่รอยเลือดสักหยดก็ไม่มีพี่ เป็นไปได้ไงวะ รถพังยับเยินขนาดนี้ ถ้าไม่บาดเจ็บ ก็น่าจะตายอยู่ในรถ ครับนาย
ว่าไง เรียบร้อยไหม
ผมกำลังตามตัวมันอยู่ครับนาย
อะไรนะ ทำไมป่านนี้ยังไม่เรียบร้อยอีก
คนของฉันเนี่ยบอกว่าพวกแกเนี่ยฝีมือระดับพระกาฬ ถ้าภายในหนึ่งชั่วโมงฉันยังไม่ได้ยินข่าวดี ฉันมีคนที่ฝีมือดีกว่าพวกแก ส่งไปจัดการทั้งแกทั้งพวกมัน
สวยแล้วเว้ย ถ้าตามหาพวกมันไม่เจอ พวกเราตายแทนพวกมันแน่ คงอยู่ที่แถวนี้ หาตัวให้เจอ ใครวะ มึงเป็นใครวะ เฮ้ย
มนุษย์ชั้นต่ำอย่างพวกแก ไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องรัศมีชโลธรของข้า
ผู้กอง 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 ผู้กอง
เป็นห่วงตัวเองก่อนจะเป็นห่วงมนุษย์เถอะ รัศมิชโลธร
อสุเรศ อย่าเข้ามานะ ไม่อย่างนั้นเราจะใช้แก้ววิเศษจัดการกับเจ้า
ใจเย็นๆก่อน ข้าเพิ่งจะช่วยเจ้าให้พ้นอันตรายจากพวกมนุษย์
ที่เราผู้กองมาอยู่ที่นี่ เพราะฝีมือเจ้า
แก้ววิเศษ ปกป้องเจ้าได้ก็แค่อสูรอย่างข้า แต่ปกป้องเจ้าจากพวกมนุษย์ไม่ได้ ข้าจึงต้องตามมาช่วยเจ้ายังไงล่ะ
ทำไม เจ้าช่วยเราเพื่ออะไร
เพราะเจ้าคือสมบัติของข้าแต่เพียงผู้เดียวพวกมนุษย์ชั้นต่ำไม่มีสิทธิ์มาทำให้ของสวยๆงามๆของข้าต้องมีตำหนิ
เจ้าอย่าฝันหวานเลยนะว่าเราจะยอมอ่ะ ไปซะ ไปให้พ้นหน้าเรา
วันนี้เจ้าไล่ข้าได้ แต่เมื่อไหร่ที่เจ้าไม่มีแก้ววิเศษปกป้องตัว เจ้าจะต้องซึ้งในน้ำใจของข้า ที่ช่วยเหลือเจ้าจากพวกมนุษย์ ปัญหาของเจ้ากับมัน เดี๋ยวข้าจะจัดการให้เอง ต่อไปนี้ มันจะไม่มีโอกาสมาล่วงเกินเจ้าได้อีก และสัมพิชโลธร นี่เจ้าใช้ตัวปกป้องมัน อย่าบอกนะว่านางฟ้าที่ทั้งหยิ่งทั้งจองหองอย่างเจ้า กำลังใจอ่อนจากพวกมนุษย์
ถึงเขาจะเป็นมนุษย์ แต่จิตใจของเขาสูงกว่าศูนย์อย่างเจ้า ไปซะ ไปให้พ้นหน้าเรา
เจ้าไม่มีทางหนีพ้นข้าได้อีก รัศมิชโลธร
ผู้กอง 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 ผู้กอง
นี่มันหมายความว่าไงครับเนี่ย กล้องวงจรปิดที่นี่ใช้งานไม่ได้พร้อมๆกันเลยเหรอครับเนี่ย
ค่ะผู้กอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะตอนที่ชายชุดดำสองคนนั้นนะเดินผ่านกล้องถึงกับเสียแล้วก็ใช้การไม่ได้เลยค่ะ ชดาว่านะคะถ้ามันไม่ได้วางแผนการมาอย่างดี มันต้องเป็น พวก
นี่นี่คุณตรีชฎาครับ คุณจะให้ผมรายงานผู้การว่า ไอ้สองคนอ้วนผอมที่มาชกหน้าผู้การหงายวันนั้นเนี่ย มันไม่ใช่คน แต่มันเป็นผีเป็นปีศาจอย่างนี้เหรอครับ
ก็มันไม่แปลกเหรอคะผู้กอง คนธรรมดาจะทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
วันๆเจอแต่เรื่องประหลาดๆทั้งนั้นเลย เออแล้วนี่ ไอ้แซมมันหายหัวไปไหนทั้งวันเนี่ยครับ ไปยากจริงๆเลยพูดถึงปุ๊บก็โทรมาปั๊บ เฮ้ยแซม นี่แกไปมุดหัวอยู่ที่ไหนวะงานกองเต็มโต๊ะเลยเนี่ย
ผู้กองดารันช่วยผู้กองสการด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
คุณชิโร่ หมอครับ ช่วยตรวจมันให้ละเอียดเลยนะครับ เผื่อจะเจอสาเหตุที่ มันทำให้เพื่อนผมเนี่ย มันดื้อยิ่งกับวัวกับควายครับ
คุณหมอครับเดี๋ยวถ้าตรวจผมเสร็จแล้วเนี่ยช่วยลากเพื่อนผมเข้าห้องผ่าตัดทีนะครับผ่าหมาออกจากปากให้ดีเดี๋ยวค่าใช้จ่ายเก็บที่ผมเองครับ
เคสผ่าหมาออกจากปากคนเนี่ย หมอยังไม่เคยทำนะครับ แต่ถ้ามีจริงๆแล้วก็ ลองดูสักทีก็ดีเหมือนกัน
อ้าวหมอ
เอาละครับ หมอตรวจดูแล้วนะครับผู้กองปกติดีทุกอย่าง ไม่มีอะไรกระทบกระเทือนแล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรให้น่าเป็นห่วงเลยครับ
แต่ถ้าหมอเห็นสภาพรถมันที่ชนพังยับขนาดนั้นนะครับ หมอจะไม่พูดแบบนี้ครับ
แต่หมอว่าหมอตรวจละเอียดดีทุกอย่างแล้วนะครับ
เอ้า ไม่ต้องมองหน้าฉันเลย คนที่ให้คำตอบได้อะไม่ใช่ฉัน
นี่ถ้าแกจะมองหาคุณชิโร่อะ เธอไม่อยู่ที่นี่นะ
อ้าว ไม่อยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ ฉันได้รับโทรศัพท์จากคุณชิโร่ว่าไปช่วยแก แต่พอไปถึงแกก็หมดสติอยู่บนดาดฟ้า ส่วนรถแกก็พังยับเยิน รูพรุนเพราะกระสุนใกล้ๆแถวนั้น
ไอ้รัน แล้วแกมาอยู่กับฉันทำไมวะทำไมไม่ไปตามหาตัวชิโร่ป่านนี้ชิโร่อาจจะเจ็บหนักหรือไม่ก็โดนพวกนั้นตามล่าอยู่นะเว้ย
เฮ้ยฉันรู้นะ ฉันก็เป็นห่วงคุณชิโร่ไม่น้อยไปกว่าแกหรอกนะ ช่วงแกหมดสติอ่ะฉันก็ออกไปตามหาที่บ้าน แต่ก็ไม่เจออ่ะ ตอนนี้นะฉันก็ให้ท้องที่ช่วยตามหาอยู่ด้วย ส่วนในมือปืนพวกนั้นก็
ทำไม
พอฉันไปถึงที่เกิดเหตุอะ พวกมันก็ถูกยิงกราดตายคาที่หมดแล้วอะ ส่วนกระสุนที่ยิงพวกมันน่ะ ก็มาจากปืนพวกมันเองอะ
มีคนมาจัดการพวกมันเหรอ
ก็เออสิวะ พวกมันคงไม่ยิงกันเองมั้ง
ถึงไงก็ช่างเถอะถึงพวกมันจะโดนเก็บแล้วนะเว้ย ก็ไม่ได้หมายความว่าชิโร่จะปลอดภัยนี่หว่า หายไปไหนของเธอเนี่ยตัวแสบ
เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกันใหญ่เรารัก
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
นี่